หมดแล้ว ยืดลงให้มันชิดเลยก็ได้
หย่อนไหมล่ะ
ใส่เงื่อนที่มันมีสองหูนะครับ Butterfly Double Butterfly ไอ้ Double Figure Eight หรือว่า Bunny Knot นะครับชื่อเดิม ใช่ครับหูหนึ่งขาดก็เหลือหูหนึ่ง แล้วก็ดูทิศทางการลงนะเราลงด้านนี้ทำให้มัน ตึงเท่ากัน องศานี้ห้ามกว้างเกิน 90
ปรับความต่างของเชือก จุดที่2จุด
ตรงใช่ครับตรงหัวเนี่ยอย่าให้มันกว้างมาก
ครับ
ถ้ากว้างมากมันยิ่งรับลมเป็นไปได้ให้มันแคบที่สุดยิ่งดีนะครับแต่ว่าทำ ลักษณะ2จุดยึดแบบนี้
สองพี่บีลูกค้าเรียกทางห้องค่ะ
โอเค ได้สองเส้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงด้านนี้
ให้เดินข้ามไปฝั่งนู้นเลย
อยู่ฝั่งนี้
ฮะ
เดี๋ยวเดินมาตำแหน่งผม
ต้องลงอ๋อ
เดินข้ามผม เซฟ แค่สองเส้น
ถอดเอา หน้าแล้วเราก็ดูว่าตรงไหนคือข้างบนข้างล่าง สไลด์ นี่คือด้านบน
ข้างล่างมันเป็นกระจกไม่อันตราย
กดข้างหลังกดตรงนี้ปล่อยนี้ไปเลย ติดที่เดิม
พยายามอย่าปล่อยนะครับถ้าปล่อยแล้วจะหลุดมือ ตัวเกจนี้นะครับ อ๋อแสดงว่าเคยใช้งานมาแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่าเป็นมาบ้าง งานง่าย กลับ ให้เกจมันไหลลงล่าง โอกาสที่มันจะเปิด น้อยหน่อย
คนแรกของเราเนี่ยเป็นเกี่ยวที่เราปิดเปิด
ครับ
ตัวเบา
เสียเขาพอแล้ว มีลูกมีเมียแล้วไม่เอา
ถ้าจะเซตลงนะครับ เราจะลงตรงนี้ใช่ไหม จับประมาณนี้ช่วงนี้ขึ้นมาใส่เชือก
พี่นักบินหาอยู่บนเกาะ
จับช่วงที่มัน ออกนอกระเบียงไป
เวลาปีนผาคน safety มันเป็นคนจับ
ปีนผาใช้ร่างกายอย่างเดียวครับ anchor อยู่ข้างบน โอเค ใส่นี่ จุดที่รับน้ำหนักทั้งชุดเนี่ยมันจะอยู่แค่ D-ring ตรงนี้นะครับ น้ำหนักมันจะแชร์กันหมด โอเค พอแล้วครับ ทีนี้ถอยไป ใกล้ๆอย่าลืมกันตกตามไปด้วยเดี๋ยวมันตึง
กด
โอเค
ไงหลัง
โอเคปีนขึ้นไปนั่งบนเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาลง ถ้าเราปีนลงไปเลยไอ้ชุดเราเนี่ยมันจะพูดกับตัวเหล็กเราจะต้องมีเท้าเหยียบ มีที่พักเท้าเอาตัวพักเท้ามาเหยียบนะครับ
เอกสั่นทำไมวะ สั่นทำไมวะ สู้อะ
ต้องจับนี่จับนี่
เอาอันนี้ใส่อันนี้ใส่อันนี้ใส่จะรู้เลยความตื่นเต้นเท่าไหร่
เช็คก่อนเช็คก่อน เออเอานาฬิกาจับหัวใจเลย
ใส่ไปเลย Apple Watch ใส่เข้าไปเลย รู้เลย
ใจเย็นนะครับค่อยๆเคลียร์มา
<laughs>
เวลา ถ้าเปิดอยู่กลางอากาศเปิดอย่างนี้ถ้าหลุดมือร่วงทั้งชุดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปิด ให้เอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันลงมาอยู่ข้างล่างนี้ นะครับแล้วเปิดอย่างนี้ เวลานั้นมันก็จะไหลตรงนี้ นะครับ โอเค ติดเข้าไปด้านบนนะครับปึ๊บ เวลาตัวนี้มันมีน้ำหนักนะครับ เวลาเหยียบปุ๊บ ฟันมันจะจิกเข้าไปในเชือก นะครับมันจะเปิดไม่ได้อย่าไปฝืนมันถ้าเราฝืนปุ๊บเนี่ย ตัวฟันที่มันจิกเชือกอยู่เนี่ย ตัวเนี้ย นะครับ
มันจะเข้าเสื้อ
มันจะไปฉีกตัวชีทด้านนอก ชีทมันจะแตกหรือปลอกมันจะแตกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันมีน้ำหนักปุ๊บ นะครับล็อกสไลด์เขาขึ้นนิดนึงให้เชือกให้ฟันมันคลายจากเชือก แล้วก็ค่อยถอดออก นะครับ โอเคใส่เท้าไปครับ ลองยืน ได้ไหมได้ตำแหน่งหรือยังนะครับปึ๊บโอเคตัวนี้ตึงครับสไลด์ลงไปก่อน อย่าเพิ่งลงนะครับ ยืนให้ได้มือจับขอบไว้ก่อน ทีนี้เรามีโปรเทคใช่ไหมครับตอนนี้เชือกมันน้ำหนักเท้ามันอยู่ที่ฟุตลูปอยู่ตัวเหยียบอยู่นะครับ เชือกตัวนี้มันสามารถยกได้ เราก็ใส่โปรเทคเข้าไปนะครับก่อนที่จะลงไปปรับ ให้ตัวโปรเทคมันอยู่ในเชือกก่อน ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เอาลงไปข้างใต้ ตำแหน่งนี้อย่าลงไปจับมากโอเคค่อยๆนั่งลงครับ ค่อยๆงอเข่าขึ้นมา
พี่ระวังกระจกนะมีกระจกอยู่ตรงเท้า
โอเคอ๋อมันมีบัวให้ยืนโอเคทิ้งน้ำหนักเลย ทิ้งน้ำหนักลงไปที่ชุดนะครับ โอเคทีนี้ เราก็เก็บ
พี่ครับใหญ่มันมีกระจกอยู่
ได้ครับ
มันได้
เอาเท้าซ้ายเหยียบส่วนที่เป็นปูนนะครับ ทีนี้เอาฟุตโหลออกจากเท้าครับส่วนเราไม่ได้ใช้ละ
เฉพาะตอนลงเฉย
ครับแล้วเก็บนี้ ถ้ามันมีขอบให้ยืนก็ยืนได้แต่ว่าถ้าไม่มีขอบต้องใช้ตัวนี้ นะครับ
เกาะไว้
ค่อยๆเก็บนะครับ
นี่ไงพิงไอ้พวกนี้อ่ะขาวหมดอะ
โอ้มั่นใจ
เต็ม
มั่นใจอุปกรณ์มากเลย
นี่อะไร safety เหรอ
มันไต่อันนี้ไว้ไต่ขึ้น
อ๋อมีไว้ไต่ขึ้นด้วย
ขึ้นได้ลงได้
โอเคทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราลงถ้าตัวนี้ตึง มันจะลงไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ว่าเวลาลงก็ไม่ใช่ว่าลูดลงไปจนสุดนะครับต้องรักษา
แล้ว
ระยะการตกไว้ที่ประมาณหัวไหล่นะครับ
เรา
ลองลูดลงไปครับ
เอกอย่าออกแรงนะนั่งกระจก
โอเคพอ มือขวาจับปลายเชือกมือซ้ายดึงคันโยกไม่ต้องฝืนมันครับไม่ต้องฝืนมันมือขวากำหลวมๆ ให้เชือกมันไหลผ่านได้มือซ้ายดึงคันโยกครับ
ติดกระจกก่อน
ครับปื๊ดลงไปครับค่อยๆลง
นิดหน่อยค่อยๆลง
ล็อก ตบเข้ามาใหม่ครับ อย่าดึงแรงนะครับเดี๋ยวหาจังหวะตัวเอง ยังเก่งอยู่ยังเก่งอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินเอง มือขวาไม่ต้องกำแน่นครับปล่อยเชือกไหลผ่านได้ เราจะรู้ระยะ
ขาย
ดึงล็อกละ พอดึงไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ระยะละแค่เนี้ยค่อยๆไปปล่อยเชือกมือขวามา ค่อยๆปล่อยเนี่ยมันจะไหลของมันเอง นะถ้าเราดึงสุดเลยมันจะล็อก
ตกใจตกใจ เหงื่อแตก
สูง
โอเค
กระจก
มันเอียงเอียงได้ไหม
เอาตูดลงไปก่อนครับ ตูดลงไปก่อน
ยันตูดไว้
ค่อยๆลงค่อยๆส่งเชือกมาก็ได้ถ้ายังไม่ถนัด นั่นแหละครับ ค่อยๆส่งเชือกเข้ามา
เดี๋ยวเราหลบไง
ครับผม
หลบ
เหยียบฝั่งที่เป็น
ปูน
ครับ
ฟังนี้เป็นปูน
เฮ้ยพอได้พอได้
ค่อยๆลงไป
ย่อได้แล้ว
ดูกระจกด้วยนะครับ ถ้าติดกระจกเอาเท้าขวาดันกระจกไว้
Save นี่ save save อ่า
โอเคพอแล้วครับ พอละเดี๋ยวไต่ขึ้นมา ปล่อยมือได้เลยอุปกรณ์มันล็อก auto อยู่แล้ว อันนี้ถ้าลงก็ลงลักษณะนี้นะครับลงไปเรื่อยๆ
ส่วนการใช้ข้างใน ที่มัน
ใส่อีกด้านหนึ่ง อย่างนี้ถ้ามัน ปูดก็หาอะไรมาโปรเทคไว้นะครับ เพราะว่าถูกไปถูกมาอยู่ มีโอกาส
ทำไม
ครับ สไลด์ขึ้นมาให้สุดเลยสไลด์มือขึ้นมา
ขึ้นแบบจะยาก
เอามือขวาจับตรงนี้ดันขึ้นมาดันมา
เดี๋ยวเอ๊ะไปกด ดันนี่
ดันขึ้นนะดันขึ้นมานี่เออ
อ่า
มือซ้ายจับปลายเชือกตรงที่เราโรยตัวเมื่อกี้เนี่ยจับใกล้ๆจับใกล้ๆยกขึ้นอย่างนี้นะ ดันขึ้นมาหาผมอะ เวลา มือขวาดึงมือซ้ายยกเชือกขึ้นมา ออกแรงหน่อย น้ำหนัก
อ้าวทำไมลง
ไม่ขึ้น มันต้องอยู่ในแนวดิ่งเราอันนี้แนว มันไม่เลย
ขึ้นยากนะ
เดี๋ยวก็ชินครับตอนนี้ยัง
อ๋อดึง
ไม่รู้
อื้อฮือ
น้ำหนักมันยังไม่ลงที่ขาครับ ตอนนี้เหมือนเอามือดึงอย่างเดียวครับ กลัวกระจก
ต้องใช้ขาช่วย
ใช่ครับ
เออใช้ขาช่วยใช้ขาช่วย
ประมาณนี้อุปกรณ์มันก็จะไต่ขึ้นประมาณนี้ครับถ้าอยู่แนวดิ่งมันจะง่ายกว่านี้
นี่ advance เลยเนี่ยเล่นเอียงด้วยอะโอ้สุดยอดเลย <chuckles>
ก็คือหลักๆแล้วก็ทำงานบนเชือก2เส้นนะครับเอา safety มาด้วย ถ้าอุปกรณ์ตัวนั้นมีปัญหานะครับตัวโรยมีปัญหาก็เราก็ยังเหลือ safe อยู่ แล้วถ้าเราทำงานในระบบนี้คนเวลาเกิดอุบัติเหตุทีเนี่ยคนที่เขาจะช่วย เขาจะได้จัดการได้ง่ายขึ้น ครับ
ขึ้นมาหน่อย
อืม